ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ สวัสดีครับ ทักทายทุกคนและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Falimfoom Channel เอาจริงๆนะคะเทปนี้ก็เป็น อี พี แรกเนาะกับการเปิด คลิปใหม่ในหัวข้อหรือว่าในชื่อคลิปใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Morning Sunshine <laughs> จริงๆถามว่าความหมายในการเรียงประโยคในการเรียงคำเมื่อกี้ถือว่าถูกไหมก็ อาจจะถูกแหละหรืออาจจะผิดแหละเนาะแต่ก็อยากจะขอชื่อรายการเป็น Morning Sunshine เนาะถามว่าทำไมถึงอยากจะตั้งอันนี้นะครับก็เพราะว่า Sunshine มันแปลว่าแสงอาทิตย์เนาะแล้วก็ Morning แปลว่าเช้าเนาะมันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับการได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับผ่านเหมือนเป็นวิทยุหรือว่าผ่านเป็นกล่องข้อความเสียงไปแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฟังที่ว่าแบบได้รับฟังผ่านคลิปวิดีโอนะครับได้รู้สึกว่าโอเคเราได้รู้เรื่องเราได้ฟังคล้ายๆเรื่องราวในยามเช้าหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นข้อคิดอะไรบางอย่างนะครับเลยทำรายการนี้ขึ้นมาใน ชื่อว่า Morning Sunshine นั่นเองเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ วันนี้ Morning Sunshine อี พี แรกนะครับก็ขอเคลื่อนเข้าสู่ หัวข้อเลยนะครับหัวกับหัวข้อที่มีชื่อว่า แอล จี บี ที คิว กับ วิถีของครอบครัวนั่นเองครับ <laughs> ทำไมวันนี้ถามว่าเปิด อี พี แรกด้วยการใช้คำว่า แอล จี บี ที คิว กับวิถีของครอบครัวนะครับ ก็เพราะว่าในสังคมปัจจุบันในโลกปัจจุบันนะครับยังถือได้ว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอเคเป็นประเทศที่ยอมรับแล้วแหละ แต่จริงๆถ้ามองในวิถีของครอบครัวนะครับ หลายๆครอบครัวก็ยังไม่ได้เปิดรับหรือว่าเปิดใจขนาดนั้น สำหรับครอบครัวฟาฟิล์มเองนะครับก็เป็นหนึ่งในครอบครัวนะครับที่รู้นะครับว่า ลูกตนเองหลานตนเองนะครับเป็น แอล จี บี ที คิว แต่ก็ ยังไม่ได้เปิดใจหรือว่ายอมรับ การ เปิดตัวหรือว่าการที่ให้ลูกหลานของเขานะครับเป็น แอล จี บี ที คิว ขนาดนั้น ด้วยความเป็นสังคมนะครับที่เอ่อเป็นสังคมกว้างเนาะมีทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับทุกอย่างมันเลยต้องอยู่ในขอบเขตของคำว่าวิถีครอบครัวนั่นเองจึงทำให้คำว่า แอล จี บี ที คิว กับวิถีครอบครัวใน อี พี แรก จึงมาพร้อมกันครับ โอเคถามว่าในยุคปัจจุบันนะครับ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรอย่างนี้นะครับคืออะไร ถ้าถามฟิล์มตรงๆมันคือความหลากหลายทางเพศแล้วก็ความลื่นไหลทางเพศที่อยู่ในตัวบุคคลนะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเป็นเอ่อนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหญิงรักชายหรือแม้แต่ กระเทยทอมอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างมันคือ แอล จี บี ที คิว พลัส มันคือความรักครับ สิ่งเหล่านี้สำหรับฟาฟิล์มมันคือความรักครับ การกำเนิดมาซึ่งความรักนั้นมาจากอะไร คือความเข้าใจในบุคคลทั้งสองฝ่ายที่เขาเข้าใจซึ่งกันและกัน เอาเป็นว่าการกำหนดหรือว่าการจำกัดเพศของ แอล จี บี ที คิว จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่บนโลกนี้ก็ได้เนาะสำหรับฟิล์ม แต่จริงๆมันเกิดขึ้นจากบุคคลสองบุคคลที่เขารัก และอยากที่จะสานรักนั้นต่อไป โดยมีเพศนะที่ต่างจากชายและหญิงทั่วไปบนโลกนั่นเองคำถามที่ถามว่าแล้วฟิล์มเป็นไหมล่ะ โอ้โห เธอขนาดนี้จะเหลือเหรอ ฟิล์มเป็นหนึ่งคนนะ <laughs> จะเหลือเหรอ คือฟิล์มเป็นหนึ่งคนที่ขอยอมรับตัวเองเลยว่าตั้งแต่แบบคือรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กหรือว่ายังไงก็เป็น แอล จี บี ที คิว อยู่แล้วเนาะ มันถามว่าต้องยอมรับที่ตัวเองเป็นไหม ฟิล์มไม่เคยพิสูจน์ตัวเองหรือว่าต้องยอมรับตัวเองเลยว่ากูเป็นหรือกูไม่เป็นวะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ด้วยความเป็นฟิล์มแหละ ฟิล์มก็พยายามทุกอย่างเนาะให้ทัดเทียมกับชายหญิงทั้งๆที่บางครั้งไม่ต้องทัดเทียมกับพวกเขาก็ได้แล้วก็ต่อมานะครับ แอล จี บี ที คิว กับวิถีครอบครัวนี้นะครับ ยังโยงไปถึงเอ่อความหลากหลายเนาะในสังคมไทยในปัจจุบันที่มันยังเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ตั้งอยู่บนโลกที่เปรียบเสมือนเป็นโลก ความจอมปลอมเนาะ เพราะว่าวิถีครอบครัวส่วนใหญ่ในปัจจุบันของประเทศไทยไม่ได้ยอมรับ ผู้ผู้ปกครองส่วนใหญ่ดูซีรีส์วายนะครับ แต่ไม่ได้ยอมรับบุตรหลานของเขาว่าเป็น แอล จี บี ที คิว กระนั้นนะครับยังให้ลูกหลานเหล่านั้นนะครับจำเป็นจะต้องแต่งงาน และเข้าและก้าวเข้าสู่ดีกว่าครับ ก้าวเข้าสู่งานแต่งงานที่ต้องเป็นงานแต่งงานแบบชายหญิง ทั้งๆที่บางครั้งหัวใจของลูกหรือหลานของเขาไม่ได้รักในเพศที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าในเพศที่โลกมันกำหนดมาให้คือชายกับหญิงนั่นเอง เอาเป็นว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปตามไหลตามวัฏจักรและวงเวียนของวิถีครอบครัว ฟิล์มเป็นหนึ่งในคนที่เกิดมาเป็น แอล จี บี ที คิว และครอบครัวก็มีปู่ย่าตายาย ถามว่าพวกเขาเคยยอมรับในตัวฟิล์มบ้างไหม ฟิล์มต้องใช้คำว่าฟิล์มต้องพิสูจน์ตัวเองมาตลอด แต่ถามว่าต้องพิสูจน์ตัวเองขนาดแบบก้าวขึ้นเป็นผู้นำเทรนหรือว่าก้าวเป็นก้าวเป็นอะไรสักอย่างไหมไม่จำเป็น ฟิล์มไม่เคยต้องทำตัวเองเพื่อให้ก้าวเข้าไปสู่บรรทัดฐานของใครสักคนหนึ่ง แต่ฟิล์มเป็นตัวของตัวเอง เพื่อจะให้เขามั่นใจว่าโอเคล่ะ ลูกฉันเป็น แต่ลูกฉันก็ไม่ได้ทำความเสื่อมเสียอะไร แต่ถึงกระนั้นฟิล์มก็ยังโดน feedback จากบ้าน หรือว่าแม้แต่พ่อแม่เอง กลับมาว่ามันดูตลกไป บางครั้งการที่เราจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นกระเทยเป็นเก้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องแต่งหญิง มีครั้งหนึ่งฟิล์มแต่งหญิงเพื่อไม่ได้เพื่อหรอก มันคือความสุขของฟิล์มแหละ ฟิล์มก็ได้แต่งหญิงขึ้นไปเขาเรียกว่างาน ไม่ใช่งานหรอกเนาะ เป็นแบบแต่งหญิงเข้าไปเข้ารับการเลือกตั้งเป็นประธานชั้นปี ฟิล์มก็ได้แต่งหญิงไป เพราะความคิดของฟิล์มตอนนั้นเนาะ มันคือความสุขเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่งหรือว่าเด็กชายคนนี้ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย กูใส่กระโปรงแล้วกูสวยว่ะ กูใส่กระโปรงแล้วทำไมกูดูดีจังวะ มัน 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 มันเป็นความมั่นใจเนาะ แต่มันเป็นความมั่นใจที่แบบ เฮ้ย กูรู้สึกว่ะ กูรู้สึกว่ากูสวย เออ ใส่ไป ประกาศผลออกมา เฮ้ย อีเหี้ย กูได้เป็นประธานชั้นปีว่ะ นอกเหนือจากนั้นฟิล์ม ฟิล์มแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปสู่หน้า Facebook เพื่อให้พวกเขาที่ครอบแบบพวกเขาเหล่านั้นคือครอบครัวฟิล์มเห็น เฮ้ย ฟิล์มแชร์ไปเว้ย ครอบครัวเห็น feedback กลับมาจากทางบ้านว่า ฟิล์ม มันไม่ใช่ฟิล์มเลย เฮ้ย ตอนนั้นกูจุกว่ะ แบบกูจุกเลยอ่ะ มันจุกอ่ะ คือรู้ตอนที่อยู่บ้านอ่ะ ฟิล์มคือ แอล จี บี ที คิว คนหนึ่งที่ไม่เคยแต่งหญิงเลย แต่งแต่ boy แต่พอก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ฟิล์มอยากจะสร้างความสุขของตัวเองด้วยการที่แบบ เฮ้ยเฮีย กูต้องก้าวขึ้นมาแล้วอ่ะ มันคือกูแล้วอ่ะ กูต้อง นี่คือกูอ่ะ กูต้องชายออกมาแล้วอ่ะ กลับกลายเป็น feedback จากครอบครัวเรามันไม่ตอบสนอง เลยทำให้คำว่า แอล จี บี ที คิว กับวิถีครอบครัวที่ฟิล์มยกตัวอย่างมาในวันนี้ มันเป็นเรื่องราวที่หลายๆครอบครัวมัน มันเป็นเหมือนฟิล์มอะทุกคน มัน มัน มันยังไม่ได้เข้าใจอะไรขนาดนั้นถึงที่จะแบบ เฮ้ย กูจะยอมรับลูกกูดีป่าวะ กูจะยอมรับที่หลานกูเป็นอย่างนี้ดีป่าวะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ จึงยกมา ถามว่ากับ แอล จี บี ที กับวิถีครอบครัวมันยังมีแค่นี้ไหม เพราะส่วนใหญ่คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว กับวิถีครอบครัวที่เขาไม่ได้เปิดกว้าง ผู้คนเหล่านี้เขาต้องพยายามมากกว่า เขาถามว่าพยายามมากกว่าแบบมากกว่ายังไงใช่ไหม มันคือมันพยายามมากกว่าคนอื่นกว่าปกติเพื่อให้ครอบครัวยอมรับ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง จริงๆแล้ว แอล จี บี ที คิว เหล่านี้หนักกว่าการที่โดนครอบครัวไม่ยอมรับคือโดนเพื่อนบูลลี่ ฟิล์มเป็นหนึ่งในคนที่โดนบูลลี่มาตลอดตั้งแต่เด็กๆว่า อีตุ๊ด เป็นตุ๊ดแล้วยังตัวดำอีก เฮ้ยมึงเป็นตุ๊ดใช่ปะล่ะมึงไม่สวยหรอกมึงเป็นตุ๊ดอย่างเนี้ยมึงเป็นตัวดำ มึงอ้วน มึงขี้เหร่ อีรอยแผลเป็นบนสิวว่ามึงมึงเป็นตุ๊ดไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้เนาะมากไปกว่านั้น ฟิล์มยังเคยโดนล้อเรื่องราวที่แบบเฮ้ยอีเหี้ยมัน กูชอบนะเว้ยกูชอบผู้ชายนะเว้ย แต่แบบเฮ้ยกูโดนล้อว่าแบบ อีตุ๊ด เอาเป็ดอ่ะมึงมีเพศสัมพันธ์คือถ้าในภาษาใต้มันอีตุ๊ดเอาเป็ดนึกออกปะมันคือแบบ อีผู้ชายที่แบบ มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงทั้งๆที่ฟิล์มเป็นกระเทยเป็นเกย์แล้วก็ มันล้อรุนแรงไปถึงขนาดแบบขนาด <laughs> ผิดอีกแล้วคือมันล้อรุนแรงไปขนาดที่บอกเฮ้ย อีเกย์เอาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเหี้ย เจ็บไปปะ คือบางทีมึงก็ไม่ต้องล้อแบบขนาดนี้ก็ได้เนาะ ก็โดนมาแล้ว จึงทำให้ คนอยู่ในครอบครัวนั้นจำเป็นจะต้องไม่ใช่ไม่ต้องจำเป็นหรอกครับคือคือบางครั้งรู้ว่าครอบครัวไม่อยากที่จะมี feedback จากลูก กลับมาอย่างนั้นเพราะว่าเขาอาจจะตั้งความหวังไว้ว่า ลูกต้องเกิดมาเป็นผู้ชายเท่านั้นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่พอมี feedback กลับมาอย่างนั้นคนที่อยู่ในครอบครัวเองสำหรับฟิล์มฟิล์มมองว่าเราควรเปิดใจแล้วก็ มองให้มันเป็นภาพกว้างว่าจริงๆแล้วเฮ้ย การที่เกิดมาเป็น แอล จี บี ที คิว ในครอบครัวที่ พ่อแม่ ก็เป็นชายกับหญิง พี่น้องร่วมสายเลือดเป็นชายกับหญิง ปู่ย่าตายายที่กำเนิดเรามาเป็นชายกับหญิง แล้วทำไมล่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างอื่น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนสภาวะของโลก ให้ชายคู่กับชายได้หรือว่าหญิงคู่กับหญิงได้ คือจริงๆครอบครัวมันต้องเปิดกว้าง เปิดกว้างยอมรับพวกเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวิถีครอบครัวของของของคุณให้ได้ คือรู้แหละว่าเรามัน เรามันอีเพศที่มันแบบมันต่างจากพวกแล้วมันไม่ใช่อีเพศที่กำเนิดมาเป็นสีน้ำเงิน กำเนิดมาเป็นสีแดงจ๋า แต่เราคือลูกผสมที่เกิดมาเป็นสีม่วง สีเหลืองสีเขียว สีที่หลากหลาย มากกว่าที่จะเป็นสี ที่โลกนี้มี ซึ่งขอสรุปในหัวข้อคลิปนี้ว่า แอล จี บี ที คิว กับวิถีครอบครัวนั้นคำว่าครอบครัวคือความสุข คือพ่อคือแม่คือคนที่เรารักคนที่เราสนิทคนที่เราไว้ใจที่สุด ฉะนั้นแล้วคำว่า แอล จี บี ที คิว และวิถีครอบครัวนั้นจำเป็นจะต้องอยู่คู่กันและเดินทางไปพร้อมๆกัน ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะต้องแบบระหองระแหงรู้สึกคับแคบใจ และมากไปกว่านั้น การเป็นผู้ปกครอง ของคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว จำเป็นจะต้องเปิดหัวใจให้กว้าง ยอมรับสิ่งที่หลากหลาย และเคารพในการตัดสินใจของคนที่จะเป็น ส่วนเราผู้เป็น แอล จี บี ที คิว เอง จะปฏิบัติตามวิถีของคุณ และวิถีของครอบครัวที่สืบกันมา ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ประเพณี จารีต และสิ่งที่คุณได้สืบทอดกันมา แต่ไม่ใช่เรื่องสถานะทางเพศ ขอบคุณครับ